สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมแล้วนะครับชาย Estate Corner โคราชนะครับ คลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดไซส์ใหญ่หน่อยประมาณห้อง 30 ตารางเมตรนะครับ ส่วนกลางดีที่จอดรถเยอะนะครับ ใกล้เมืองด้วยใกล้เซ็นทรัลด้วยราคาต่ำกว่าทุนอีกต่างหากนะครับ คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านผมอยู่ที่คอนโด The Space Condo นะครับติดกับถนนเส้นสุรนารายณ์เลย ซึ่งด้านหลังเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าตึกอันนี้คือตึกแถวของ The Space Condo นะครับ ตรงนี้ก็คือถนนสุรนารายณ์นะครับ ซึ่งหาง่ายๆนะครับ อยู่ติดกับ แพลตินัมเลยนะครับ คุณก็จะเห็นตึกแพลตินัมอยู่ด้านนี้แพลตินัมซิตี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูในตัว คอนโดกัน The Space Condo นะครับ เป็นคอนโดที่หน้ากว้างที่สุดของตัวโคราชแล้วนะครับ ห้องหนึ่งอ่ะหน้ากว้างอย่างน้อยก็เกือบ 10 เมตรแล้วนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจุดขายเลยนะก็คือ เรื่องที่จอดรถ เรื่องที่จอดรถเนี่ยมันเป็น pain point ของคนที่อยู่คอนโดมากเลยนะ คือส่วนใหญ่เนี่ยที่จอดรถเขาจะให้ประมาณสัก 30% นะครับของคนอยู่ซึ่งบางทีเนี่ยก็ต้องแย่งที่จอดรถกัน แต่ที่นี่ที่จอดรถเนี่ยเยอะมากเลย มีทั้งฝั่งด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาไว้จอดรถ สำหรับคนที่มาเยี่ยมหรือว่าเจ้าของคอนโดก็จอดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีด้วยกัน2ตึกตึก 1 และตึก 2 นะครับ แล้วเนี่ยครับใต้ตึกก็จะมีที่จอดรถอีกนะครับ คือผมมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยไม่เคยเห็นที่จอดรถเต็มสักครั้งเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่ อยากอยู่คอนโด แต่ว่าเป็นกังวลเรื่องที่จอดรถนะตรงนี้เหมาะมากเลยนะครับ ที่นี่ด้วยกันมี 2 ตึกนะอย่างที่บอกไปมีตึก 1 และตึก 2 นะครับเขาจะมีพื้นที่ส่วนกลางอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งส่วนกลางเนี่ยก็จะมีทั้งคลับเฮาส์นะครับ มีสระว่ายน้ำฟิตเนสห้องสควอตนะครับ แล้วก็มี ห้องนั่งเล่นนะครับ ที่เอาไว้ชมดาดฟ้าด้านบนได้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเขาก็จะมี มินิมาร์ทให้ด้วยนะ อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็มีร้านซักรีดอยู่ ใต้ตึกด้วยตรงด้านนี้เลย นะครับ อันนี้ก็คือ กลางนะครับของพื้นที่ ที่ The Space Condo ให้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเอาส่วนกลางมาไว้ตรงกลางนะครับ แล้วจะทำยังไงให้ตัวตึกมาดูร่มรื่นร่มเย็นนะครับเขาก็จะปลูกต้นไม้เนี่ยใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ไว้ล้อมรอบพื้นที่ส่วนกลางหมดเลยนะครับ ก็เลยได้แบบว่าเป็นคอนโดที่แบบวิวธรรมชาติไปด้วยในตัวนะครับ เนี่ยครับเดินเข้ามาด้านนี้เนี่ยเป็นทางขึ้น S Club นะครับ ก็คือพวกสระว่ายน้ำฟิตเนสต่างๆ ที่ผม เดี๋ยวผม insert ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ ก็เรื่อง ความปลอดภัยเรื่องโควิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูชั้นบนกันนะครับ ห้องที่เราขายในอยู่ชั้น 6 นะครับ ก็คือเดินขึ้นไปด้านนี้ได้เลยนะครับ คุณจะเห็นว่าที่จอดรถเนี่ยเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราเดินตามกันเข้าไปดูครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในห้องแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมาถึงห้องเนี่ยนะ เราก็จะต้องใช้คีย์การ์ดเพื่อขึ้นลิฟต์มานะครับ ก่อนที่จะขึ้นลิฟต์มันจะมีประตูมาตัวหนึ่งนะครับ ต้องใช้คีย์การ์ดตัวนี้ที่เขาให้นะครับ ซึ่งบัตรตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับเป็นทางเข้าออกรถด้วยนะครับ ก็ไม่ว่าจะตึก 1 ตึก 2 ต้องใช้คีย์การ์ดตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เข้ามาในเนี้ย ทาง Space Condo นะเคลมว่าเป็นคอนโดที่หน้ากว้างที่สุดในตัวโคราชนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่ผมวัดคร่าวๆมันเกือบ 10 เมตรเลยนะ เป็นคอนโดไซส์ประมาณ 30 ตารางเมตร มันอยู่ที่ 29.47 ตารางเมตรนะครับ หน้ากว้างของคอนโดเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ 9.5 ถึง 10 เมตรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบไม่ชอบความอุดอู้ของคอนโดนะครับ คอนโดส่วนใหญ่นะเขาจะเป็นแบบหน้ากว้างประมาณสัก 4-5 เมตร แล้วก็ยาวลึกไปประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ ซึ่งมันจะทำให้แสงมาได้น้อยนะครับ แล้วทำให้ห้องอึดอัด คนอยู่ก็อึดอัดนะครับ ที่เนี่ยเขาเลยมีคอนเซ็ปต์ที่ทำคอนโดหน้ากว้างขึ้นมา ดังนั้นทุกห้องที่คุณเห็นไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือห้องครัวเนี่ยก็จะติดแบบ หน้าต่างที่หันไปด้านนอกหมดเลยนะครับ ที่เนี่ยเป็นห้องมุมนะ จุดขายของห้องนี้ก็คืออยู่ ด้านหน้าโครงการนะครับ แล้วเป็นห้องมุมด้วยก็จะได้แสงทั้งสองฝั่งดังนั้นก็ไม่ต้องบอกว่าจะอึดอัดอับนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ป่วยง่ายด้วยนะ การอยู่ห้องที่แบบอึดอัดอับๆมืดๆเนี่ย อันนี้เปิดหน้าต่างแล้วสว่างทั้งห้องเลย ดังนั้นก็จะประหยัดไฟได้ด้วยนะครับเรามาดูห้องแรกกันก่อน พื้นที่เขาใช้นะก็จะใช้เป็นพื้นลามิเนตลายไม้นะครับ texture ค่อนข้างดี แล้วก็สภาพดีมากไม่มีกรอบแก๊บเลยนะครับ สุขภัณฑ์แล้วก็ตัว เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เขาให้นะ มาจาก Modern Form นะครับ Modern Form ตัวนี้เนี่ยก็คือบิวทั้งหมดเลยทั้งโต๊ะตัวโต๊ะกลางนะครับชั้นวางทีวีนะครับ ตู้ทุกอย่างเนี่ยบิวมาจาก Modern Form หมดเลยนะครับ ตัวห้องนั่งเล่นนะ คุณจะเห็นว่าหน้าต่างห้องนั่งเล่นเนี่ยกว้างมากใหญ่มากเลย เพื่อเขาอยากให้แสงปริมาณเยอะมาทำให้ห้องมันดูโปร่งโล่งนะครับ ตัวห้องเนี่ยจะหันวิวนะครับ ออกไปทางหน้าโครงการก็จะมีตึกอยู่ แต่ว่าตึกที่ห้องนี้จะอยู่สูงกว่าตึกนะ ดังนั้นก็จะมองเห็น ไปด้านหลังนู่นก็จะเห็นเป็นทิวต้นไม้ เลยนะครับ ก็สิ่งที่เขาให้ในห้องนั่งเล่น living room เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างให้โซฟาสำหรับนั่ง2คน เป็นโซฟาผ้าสำหรับ2คนนั่งสบายๆเลยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะวาง นะครับ โต๊ะวาง กาแฟอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีด้านนี้ มีเก้าอี้ แล้วก็โต๊ะนั่งทานอาหารสำหรับ2คนนะครับ ดังนั้นอยู่2คนห้องนี้สบายๆนะครับ สิ่งที่เขาให้อีกก็คือมีทีวีนะครับ ทีวีซัมซุงให้1ตัวนะครับ มีชั้นวางทีวี มีชั้นวางหนังสือ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะครับของ Carrier ที่นี่แถมแอร์ให้ถึง2เครื่องเลยนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเนี่ยคือห้องในสภาพใหม่มากเลยนะผม คือว่าเคยมีคนอยู่แหละ แต่ว่าสภาพมันแบบมันใหม่แบบใหม่จริงๆเลยนะ เหมือนไม่มีคนอยู่มาก่อนนะครับ สุขภัณฑ์ที่ใช้นะครับก็คือเป็น American Standard ทั้งหมดเลย ทั้งตัวซิงค์หัวก๊อกแล้วก็ตัวชักโครกนะครับ ใช้ American Standard ทั้งหมดเลย ประตูห้องน้ำเนี่ย สภาพดีมากเป็นประตูสำเร็จรูปที่ก็น่าจะแพงอยู่นะครับ แล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยเขาให้ฉากกั้นห้องน้ำมาด้วยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะมี นี่เครื่องทำน้ำอุ่นของเมกให้นะครับ แล้วก็ทำโมเสสสีดำยาวลงมาเลยนะครับ ก็ห้องน้ำมันไม่ได้อึดอัดนะ คือวัสดุที่ใช้ดีนะครับ ออกแบบดีทุกอย่างเลย กระเบื้องก็ใช้ได้เลยนะครับอ่ะมาดูที่นี่ อันนี้เนี่ยมันเป็นประตูเล็กๆอีกบานหนึ่งนะครับ เปิดฝั่งด้านนี้ อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ แต่บอกไว้ก่อนห้องครัวเนี่ยแบบขนาดกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่หนุ่มสาวออฟฟิศที่มีเวลาทำกับข้าวนะ อันนี้ก็ไว้เตรียมอาหารทำมาม่าหรือว่าซื้ออาหารสำเร็จรูปมานั่งทานตรงนี้นะครับ มันก็จะมีชุดเนี่ยครับ ชุดครัวให้แพนที่นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ก็คือเป็นแบบมาตรฐานของครัวคอนโดทั่วไปนะ ก็จะกว้างประมาณเกือบ 2 เมตรได้นะครับ ก็จะมีชั้นตัวแพนที่นี้แล้วก็มีชั้นบนนะครับ มีเครื่อง ไมโครเวฟให้ด้วยนะครับของชาร์ปนะครับ ซิงค์อ่างล้างจานนะครับ อันนี้เป็น1หัว1ก๊อกนะครับ แล้วก็แถมตู้เย็นให้ด้วย คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่คือมีครบเลยนะครับ มีตู้เย็นสีเขียวสดใสนะครับของ Mitsubishi ให้ด้วยนะครับ จะทำให้ห้องนี้มันดูสว่างขึ้น และหลังจากห้องครัวมานะ คุณสามารถเปิดประตูตรงนี้เนี่ย เพื่อออกไปที่ลานซักล้างนะครับ ซึ่งเขาก็จะต่อท่อน้ำอะไรมาไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ติดกระข่ายกันนกให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่โซนฝั่งห้องครัว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายกันก็คือห้องนอนนะครับ ห้องนอนผมว่าห้องนอนที่นี่เป็นห้องนอนที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ ด้วยการที่ออกแบบดีไซน์ เขาให้ผนังฝั่งด้านนึงเนี่ยคือมันเป็นกระจกหมดเลย ฝั่งด้านนี้ก็มีกระจกเป็นห้องหัวมุมดังนั้นเนี่ย แสงได้มาเยอะมากนะครับ ให้เตียง 5 ฟุตนะครับของ Modern Form นะครับ แล้วก็ มีม่าน รอบ ทั้งห้องเลยนะเป็นม่านสีแดงนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์คนชอบนะ แล้วลืมบอกไปที่นี่นะเขาอะมี เป็นวอลเปเปอร์นะ ไม่มีส่วนไหนที่ไม่มีวอลเปเปอร์เลยยกเว้นห้องครัวนะครับ มีวอลเปเปอร์ให้ทั้งหมดคือต่างห้องก็ต่างสีด้วยนะ ห้องนอนก็จะสีหนึ่งห้องนั่งเล่นก็จะสีหนึ่งนะครับ ที่นี่มี ทีวีห้องนอนให้อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ไม่ต้องไปแย่งกับคนที่อยู่ห้อง living room นะครับ ดังนั้นก็แบ่งสัดส่วนคืออยู่ 2 คนน่ะ คนนึงอยากอยู่ห้องนอน คนนึงอยากอยู่ living room เนี่ยก็อยู่แบบสบายๆ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่องของ Carrier รวมมาแล้วมีทีวี2แอร์2นะครับ เตียงหนึ่งแล้วก็ไฮไลท์อันนึงนะของ คอนโด ที่ Space Condo นะครับ ก็คือตู้เสื้อผ้านะครับ ผมไปมาทุกคอนโดละส่วนใหญ่ตู้เสื้อผ้าจะมีแค่2บาน นะครับ ซึ่งการอยู่2คนแล้วใช้ตู้เสื้อผ้าแค่2บานอย่างเงี้ยมันไม่พอที่นี่เนี่ยเขาให้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยถึง4บาน นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมาะกับคนที่แบบอยู่2คนจริงๆนะครับ แล้วก็มีนี่ครับโต๊ะแต่งหน้าให้ด้วยสำหรับคุณผู้หญิงมีเก้าอี้ให้ด้วยนะครับ สภาพก็คือใหม่ดูดีมากนะครับ เป็นห้องนอนที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ด้วยความที่ไซส์อยู่ที่เกือบ30 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ คือแบบมันดูโล่งมากนะ หน้าต่างเขาเยอะมากเลยจริงๆครับ สำหรับใครที่ดูคอนโดนี้แล้วสนใจนะ จุดเด่นเนี่ยผมว่าคอนโดนี้คือเรื่องราคาเลย แต่ผมจะบอกเรื่องราคาตอนหลังนะครับอ่ะมานั่งสบายๆเพื่อบอก detail กันดีกว่านะครับคอนโดนี้นะ อีกครั้งหนึ่งชื่อว่า The Space Condo นะครับคอนโดนี้เป็นคอนโดแรกๆของโคราชเลยแล้วขายหมดด้วยนะครับคอนโดนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือเรื่องทำเลนะครับ เพราะว่าติดกับเส้นสุรนารายณ์เลย ซึ่งเส้นนี้นี่มีจุดเด่นเยอะมากเลยนะ มีร้านอาหารของกินเยอะมาก ใกล้ราชภัฏใกล้เทคโนนะครับห่างจากนี่ประมาณแค่ 2 โลเท่านั้นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นสายที่แบบชอบเดินตลาดเนี่ยก็จะมี RN Yard ในบ้านเกาะนะครับ ห่างจากนี่ 1.9 โลนะครับ ขับรถแป๊บเดียวนะครับ มีจักรยานก็ขับไปได้ปั่นไปได้นะครับ ใกล้นิดเดียวเองหรือว่า ถ้าเกิดตรงไปเนี่ยคุณก็จะเจอกับโลตัสจอหอนะครับโลตัสจอหอห่างจากนี่ประมาณ 2.7 กิโลนะครับหรือถ้าเกิดคุณเป็นสายที่เดินห้างชอบช้อปปิ้งในห้างอยู่แล้วนะครับ ไม่ชอบเดินที่ร้อนๆนะไปเดินในห้างเซ็นทรัลเนี่ยก็แค่ 1.4 โลเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าใกล้มากทะลุออกซอยนี้ก็ไปเจอได้เลยนะครับ ร้านอาหารนี้เยอะจริงๆ สั่ง Grab สั่ง foodpanda สั่ง LINE MAN อะไรเกือบทุกเจ้ามาที่นี่แน่นอนนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินนะครับ แล้วตัวโครงการนี้มี facility ต่างกับห้องที่คอนโดอื่นนะครับ มีก็คือว่าเขาจะแยกส่วนกลางไว้อยู่ที่ตรงกลางนะครับสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระน้ำเกลือซึ่งยาวมากค่อนข้างยาวเลยแหละนะครับ half โอลิมปิกได้เลยนะครับ มีห้อง squat นะครับ ใครที่ไม่เคยเล่น squat ที่นี่มีห้อง squat ให้ด้วยนะครับ มียิมฟิตเนสให้ด้วย มีสระว่ายน้ำที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ชั้นบนของฟิตเนสเนี่ยก็จะเป็นที่ดูดาวนะ เป็นที่นั่งเล่น มีปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็ไม่นั่งดูดาวข้างบนได้เลยนะครับ ที่เนี่ยมี 2 ตึก มีตึก 1 และตึก 2 นะครับ คอนโดห้องนี้อยู่ตึก 1 นะครับ แล้วมันในตัวห้องนะจุดเด่นของตัวห้องเนี่ย ห้องในไซส์เนี่ยเกือบ 30 ตารางเมตรเลยนะครับ อยู่ที่ 29.47 ตารางเมตรนะครับ แล้วเป็นคอนโดที่หน้ากว้างที่สุดในตัวโคราชเลยนะครับ หน้ากว้างเนี่ยเกือบ 10 เมตรเลยนะครับ ดังนั้นทุกห้องที่คุณเห็นเนี่ยจะติดกับ หน้าต่างหมดเลยแล้วเป็นหน้าต่างไซส์ใหญ่ทุกห้องเลยนะครับตรงนี้ห้องนี้ก็เลยแบบไม่อับนะครับ ลดคือประหยัดค่าไฟได้คุณไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะครับตอนกลางวันเนี่ยคุณเปิดหน้าต่างได้หมดเลยนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เขาให้หมดเลยนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ของ Modern Form ทั้งหมดเลยนะครับแถมแอร์2เครื่องแถมทีวี2เครื่องมีชุด pantry ให้ด้วยนะครับมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับแล้วห้องสภาพใหม่ด้วยนะมีโซฟาให้นั่งสบายๆโซฟาผ้านั่งสบายๆอีก1ตัวนะครับแล้วก็มีโต๊ะทานอาหารเก้าอี้ทานอาหารให้ด้วยนะครับห้องน้ำสภาพใหม่เหมือนไม่เคยได้ใช้มาก่อนเลยนะครับก็สุขภัณฑ์ของ American Standard ทั้งหมดเลยนะครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายนะครับจุดเด่นของโครงการนี้อยู่ที่ราคาเลยนะครับราคาขายของห้องนี้นะปกติจะอยู่ที่ 1.7 ล้านกว่าๆเลยนะ แต่ที่เนี่ยเขามาขายนะครับ super sale แบบเซลล์สุดๆสุดๆเลยนะครับขายที่ 1.39 ล้านบาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดนะขายต่ำกว่าทุนนะ 350,000 นะครับ ขายที่ 1.39 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับขายต่ำที่สุดแล้วนะครับไม่มีคอนโดไหนที่ไซส์30ขายที่ 1.39 แล้วนะครับถือว่าถูกมากหน้ากว้างเฟอร์ครบทุกอย่างครบหมดเลย 1.39 ล้านบาทเท่านั้นเองใครสนใจห้องนี้นะก็โทรติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยรีบโทรมาเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับใครนะครับที่มีคอนโดสวยๆทำเลดีๆขายราคาไม่แพงเฟอร์ครบเนี้ยแล้วแบบดูดีด้วยนะอยากจะให้เราช่วยขายช่วยปล่อยเช่านะครับคุณก็ติดต่อมาได้เหมือนกันกับ Estate Corner โคราชเลยนะครับใครถูกใจคลิปนี้นะครับถูกใจวิดีโอนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับใครมีคอมเมนต์ยังไงมีความเห็นยังไงกับคอนโดนี้นะก็คอมเมนต์มาด้านใต้ล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชาย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ